เต็มเหนียว สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว และแล้ววันเรารอคอยก็มาถึงครับผม วันนี้วันดีฮะ ส่งรถเข้าบ้านนี่ผมมารับหน้าบ้านเลย Next Generation แต่ทางเข้าบ้านผมมันค่อนข้างแคบนะ ต้องตีวงเผื่อหัวหน่อย ทางแคบฮะ จะดูท่าแล้วพี่เขาประสบการณ์ล้นเหลือครับ เหลือเฟือ เอาเลย เนี่ยต้องโยกครับต้องโยกครับ ลุ้นลุ้น เนินยาวมากครับผมหาโคตรยาวเลย ตอนนี้มือตกขอบเราสะพานนะ อ๋อสบายมากไปเลย ไปเลย ไปเลยสบายมาก สุดยอด เข้ามาแล้ว เนี่ย <coughs> วันนี้พี่ๆมาจอดรอต้อนรับนะครับผมทั้งแคททั้งโคนะฮะ ต้อนรับต้อนรับน้องใหม่ สิ้นสุดการรอคอยของเราสักทีครับผม ที่สุดแล้วครับยุคนี้ Caterpillar สามศูนย์ Next Generation เอาแล้วนะครับเอาแล้วนะครับเอาแล้วนะครับผม โอ๊ตโอ๊ตกล่องเครื่องมือ อ่าของแถมของแถม เตรียมตัวสตาร์ท มาฟังเสียงกันนะฮะ อืม นุ่มนวลเหลือเกินเสียงเขา นี่เป็นตัวหกสูบเฮฟวี่เลยนะครับ จัดตัวท็อปเลย มุมนี้ย้อนแสงไปหน่อย ช่างกล้องนี่เพียบเลยนะฮะ <laughs> เรียบร้อยนะ landing ที่เรียบร้อย สุดยอดโคตรสวยอะ ทดสอบระบบนะ รถลงเรียบร้อยก็ทดสอบขับกันวอร์มนิดหน่อยฮะเดี๋ยวก็รอช่างศูนย์ฮะเดี๋ยวเขาจะมาการใช้งาน กำลังตามเข้ามานะฮะ ดูบุ้งกี่เขาโอ้โหบอลลุ่มเลย โอ้ ส่วนคลิปรีวิวพวกสเปคนี่ ผมคงไม่ต้องพูดแล้วมั้งฮะเพราะว่าทางช่องอื่นเขาพูดได้ไปเยอะแล้วโอ้เพียบเลย เราไปเปิดดูได้ฮะ ทางช่องผมจะเน้นเรื่องของการใช้งานจริงของเขานะ Cat สามสองศูนย์ Next Generation ประสิทธิภาพได้ออกเต็มๆแน่อยู่กับเรา เห็นล้วนๆ มาตามมาดูภายในกัน โอ้ยโอ้โห งานระดับพรีเมียมฮะ ระดับพรีเมียม สุดยอด ปิดตัว นี่ นี่ นิ้วเดียวครับผม แค่นี้ก็ล้ำแล้ว ดูหน้าจอครับ แต่เรื่องระบบนี่เดี๋ยวต้องรอช่างศูนย์นะเขาจะมาแนะนำวิธีการใช้อีกทีนึง นะครับ ดูกล้องเขาโคตรชัดเลยนะ น่าจะเป็นทัชสกรีนหรือเปล่า ใช่แล้วเป็นทัชสกรีนฮะ โอ้มีบอกนะครับ อันนี้น่าเป็นเรื่องขององศารถไหมฮะ รายละเอียดเขาเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยสององศา ศูนย์จุดสอง องศานะ หน้าหลังก็นะครับเท่าไหร่ ศูนย์จุดสี่ องศาโหบอกหมดเลยครับ สุดยอด อือหือดู option เขา อันนี้ก็ได้เป็นทั่วไปแล้วครับ เรื่องของ track นี่น่าเป็นคันเร่ง อ่าใช่แล้วคันเร่ง นี่ก็เป็นไฟไปปัดน้ำฝนก็ อันนี้น่าเป็นเสียงตัวเดินนะครับ น่าจะนะฮะ น่าจะ นี่ก็เป็น option ต่างๆ อันนี้อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวรอช่างสมาธิครับผม คร่าวๆจะประมาณนี้ โคตรเท่เลย งั้นได้ดูปุ่มดับเครื่อง นี่เพียงแค่บิดครับ เงียบสนิทรถดับหมด โอ้โห หน้าจอกล้องหลังเขาโคตรชัดเลยนะ ชัดโคตรๆดู control โคตรอ้วนอะ ระบบเพียบเลยครับผม เดี๋ยวทางช่างศูนย์เขาจะมาแนะนำการใช้งานอีกทีนะกำลังตามเข้ามานะฮะ เดี๋ยวนี้ก็ รอไปก่อนขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามานะฮะ ไม่ต้องห่วงเลยก็ต้องมีแน่นอน เดี๋ยวผมขออนุญาต test รถดูก่อนฮะ เดี๋ยวช่างศูนย์มาเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอลองก่อนละเด้อ ก็ระหว่างรอช่างศูนย์นะฮะ เราก็มาไหว้รถรอเลยครับผม เนี่ยเรียงกันสามคันเลยฮะสี่คันเลย ไอ้แสบด้วย ไอ้แสบก็ยังไม่ได้ไหว้ อ่าทั้งสามศูนย์ Next Gen นะฮะ โรวสุ พี ซี สองร้อย แล้ว Cat สามสองศูนย์ ดี ทู นะฮะ แล้วก็ไอ้แสบเรา Hino Dominator สองหนึ่งศูนย์นะฮะ โอเคครับผมขอบคุณที่ตามรับชมฮะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ช่องทางการต่อเพิ่มเติมช่องทาง Facebook เพจทีมงานเพชรไผ่หลิว เข้าไปกดติดตามกันด้วยเด้อ เดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆ เราจะแจ้งครับผม ส่วน การควบคุมการ control นี่ผมขอเป็นคลิปหน้าแล้วกันฮะ แบบละเอียดเลย payload เรื่องการตัด slope อะไรพวกนี้ครับ หม้อน้ำเออพัดลมไฟฟ้านะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมไปจัดให้เต็มๆเลย ขอบคุณครับ